มากันอีกแล้วกับคลิปผี TikTok อี พี นี้ผมจะพยายามไม่กลัวละกันนะ เฮ้ๆๆออกไปชุบเอามาแล้ว อันนี้มัน Backroom เลยนี่ ทุกคน เราอยู่ที่ Backroom มันจะน่ากลัวขนาดไหนครับเนี่ย ขอ
Chris, you good?
เอ้ยนายดีหรือเปล่าพวก โอ้เหมือนแบบตกตกมา Backroom เหรออ่ะดูดีๆมันก็ไม่คล้ายกับมันคล้ายๆ Backroom แหละแต่คงไม่น่าใช่หรอก มั้ง
Walk, we gotta get going.
โอ้นี่มันที่ไหนที่ไหนเนี่ย
It's over here, let's check it out.
เออมันดูมีอะไรมากกว่า Backroom อะครับแต่ว่า
Yeah.
I'm gonna call him.
มันก็คล้ายกับ Backroom อือฮึแล้วข้างหน้าประตูนี้มีอะไรเฮ้ยคงไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกมั้งคลิปนี้ประตูเปิดไม่ได้ด้วย เป้าหมายของคลิปนี้เอ้ยเป้าหมายของคนใน คลิปนี้น่าจะพยายามออกมาให้ได้แหละ
The door's locked. I can't get it open.
You try pulling on it or something?
Yes, I pulled on it. I pushed it. I kicked it. It's not budging.
อื
Did you get Aiden?
ม
No, I can't get in. There's no service down here.
ไม่มีสัญญา
There's a sign by the door that says there's an exit down here, but...
ข้างล่างเอ้ยสัญญาณข้างล่าง
Aiden!
เอ้ยมีใครหรือเปล่า
Aiden!
ฮัลโหลไม่มีใคร เสียงอะไร เสียงอะไร เสียง
Chris.
เสียงผมหรือว่าเสียงในวิดีโอ What the hell ตัวอะไรนั่นน่ะ ข้างหลังผมไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคไม่มีอะไร โอเคครับทุกคน เมื่อกี้มันตัวอะไร ขอแบบ slow motion เสียงมันคือพวก เอส ซี พี อ่ะ โอ้พระเจ้า โอ้ my god ทำไมเหมือน Smile Cat เลยอะคลิปที่แล้วที่ผมดูอะ <laughs> โอเค ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เนาะผมว่าขอหนักๆกว่านี้ได้ไหมแมวจัดให้หนักเลยอย่างนั้นอ่ะหุยนี่มันคลิปต่อมาเลยนี่ What เฮ้ยหนีที่นี่ที่ไหน ปิดเร็ว ปิด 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 เออ โอ้โห เกือบแล้วไหมล่ะ โอ้มือถูกทับอย่างนี้ ตายแน่นอนผมว่า
It's not moving.
เฮ้ย มือมันยังขยับอยู่นะน่ะโอเค พวกนายต้องพยายามหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้นะ มันดูแบบ ห้องเหมือนเหมือนห้องวิจัยที่มีตัวแบบสัตว์ประหลาดอะไรเยอะแยะ แต่ก็ไม่มั่นใจว่า มันคืออะไร
What do you said?
มันคืออะไร
Got crushed.
ขยับ ขยับได้ด้วย
What?
มันถูกทับแล้วไม่ต้องห่วง โอ้สควิดเกมมันเนี่ย
Great.
I'm gonna just keep recording so we can use the footage to
ฉันจะพยายามอัดไปเรื่อยๆ
backtrack if we need to.
What's your battery at?
เผื่อมันเป็นอะไรได้ แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่
forty-six, and I have no service.
สี่สิบหก แล้วก็ไม่มีสัญญาณด้วย
Yeah, I just checked. I don't have it either.
ฉันก็ไม่มีสัญญาณ
Let's try to stay quiet.
อ๋อ ถ้าเข้ามาใน backroom คือติดต่อใคร
I don't know if that thing's actually dead.
ไม่ได้แล้วสินะ มันน่าจะเป็น backroom จริงๆแหละ เอาจบแล้ว จบ จบแค่นี้นึกว่าจะน่ากลัวกว่านี้ซะอีก โอ้พระเจ้าผมไม่อยาก react เลยอะน่ากลัวมากเลย ผู้หญิงคนหนึ่งที่เปิด เปิดตามองอ่าตอนที่อยู่ในโรง โอ้ my god ขยับตา โอ้ปิดตาได้ my god ผม ผมไม่ดูละ ผมไม่ดูซ้ำน่ากลัวเกิน เสียงแปลกๆ ที่โดนอัดไว้ในซีร่าเนวาดา คือภูเขาเนวาดาอะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคน อันนี้คือเสียงอะไร โอ้โหมันคือเสียงอะไรอ่ะ จะเป็นสัตว์ประหลาดอะไรหรือเปล่า พวกลองฟังดูดีๆสิ มันจะเป็นแบบ ผมจะเงียบให้ดูนะ
There's two of 'em across the creek at the big rocks.
อ่า มันไม่มีเสียง แต่ฟังต่อแล้วกัน มันมีเสียงอะไรไม่รู้ รอนกับทีมของเขากำลังสำรวจเสียงนั้นไปที่แคมป์เหรอ แล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ที่มันตัวใหญ่กว่าคน น่าจะมีความสูงประมาณ เจ็ด เมตรเลยเหรอ ไม่ใช่ เจ็ด เมตรดิ เจ็ดขีดสามนี่มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย สามร้อยเซนติเมตรมั้ยเนี่ย คือมันน่าจะเป็นตัวอะไรเสียงตัวอะไรสักอย่างหนึ่งครับทุกคน โอเค หยุดแค่นี้ดีกว่า มันดูเหมือนเสียงหมาป่าเนาะ เอาเอา พี โอ วี คุณอยู่ที่ปารีส ปารีส อันนี้มันคลิปผีจริงไหมเนี่ย โอ้ my god ผมรู้แล้วทำไมนี้ถึงไม่ใช่คลิปผี แต่มันก็น่ากลัวยังไงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ผมพูดอะไรเนี่ย ทำไมมันถึงน่ากลัวเหรอ อันนี้ผมไม่เป็นนะ บางคนกลัวที่แคบไง อันนี้คือลิฟต์ของที่ปารีส คือมันแคบขนาดนี้เลย ว้าว ดูคอมเมนต์หน่อยสิ Claustrophobia นี่น่าจะเป็นโรคกลัวที่แคบแหละมั้งนะ เราเจอรอยร้าวแตกๆในระหว่างเดินชิคาโก มันข้างล่างมันคืออะไรโหไม่ใช่ สี่จี เหรอ มันดูเป็น สี่จี นะพวก ว้าว มันดูเหมือนไม่ใช่ สี่จี มันคือเหมือนอันจริงเลยนะเนี่ย แต่คลิปนี้ดูเหมือนแบบไม่ค่อยน่ากลัวนะทุกคน แต่เราควรดูให้จบ เพราะว่าอาจจะมีอะไรน่ากลัวตอนสุดท้าย โอ้ ฉันจะกด กดอะไร มันจะมีอะไรออกมา What มันเปิดแล้ว มันดูน่าช็อกมากตอนแรก คือมันคือที่อะไรก็ไม่รู้ มันเหมือนบังเกอร์ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในห้องนี้ เราต้องการคำตอบก็เลยสำรวจไปเรื่อยๆ เราเจอพวกแผนที่อุปกรณ์ต่างๆ อืม มันคืออะไรครับเนี่ย ก็ลงไปเรื่อยๆนะ คือเราออกไปได้ไหมตอนนี้ คือเขาสำรวจเรื่อยๆเลยอะ คือมันน่าสงสัยอะว่ามันคืออะไรข้างในนี้ Error เพราะรหัสไม่ถูก โอ้แย่ละ โอ้ แล้วมันคืออะไร ทุกคนคิดว่ามันคือบังเกอร์ไว้หลบซอมบี้หรือว่าเขาวิจัยอะไรที่แบบคล้ายๆซอมบี้หรือว่ามันคืออะไร หรือมันคือ backroom ในชีวิตจริง ที่เราเคยเห็นก็คือมันจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมแต่อันนี้อาจจะเป็น backroom ของจริงก็เป็นไปได้ ผมว่าพูดไปงั้นแหละ เดือนเกิดของคุณและขอบเขตของคุณ monster อะไรเนี่ย หมายถึงคุณจะต้องเอาชีวิตรอดจาก monster พวกนี้เหรอ อันนี้คือเดือนแรกครับทุกคน เดือนแรกครับทุกคนมกราคมโอกาสรอด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ โอกาสชีวิตรอดหรืออะไรเนี่ย มันจะตามคุณไปทุกที่ มันสามารถรู้สึกลมหายใจของเราได้ คือแบบโคตรดี และมันพยายามที่จะล่อคุณในบางที่ น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เดือนที่สองครับ กุมภาพันธ์ มันจะจ้องคุณตอนนอน มันจะได้ความรู้สึกแบบเย็นๆ และคุณจะหยุดภาพหลอนนี้ไม่ได้ และโอกาสรอดก็คือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายถึงโอกาสรอดตัวนี้หรือว่าคนที่เกิดเดือนนี้เนี่ย มีนาคม เอ้ย เอ้ย พูดผิด มีนาคมมันจบแล้ว เออ มีนาคมคือจบเลยเหรอ ไม่มีทางรอด เมษายนห้ามมองมันเด็ดขาดเหมือน Enderman ว่าแต่ Enderman มองตามองตาไม่ได้ แต่มองตัวได้ นี่คือห้ามมองมันเลย โอกาสรอด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ พฤษภาคม พฤษภาคมมันชอบกินหนังของคุณ แม้กระทั่งหนังมันจะมีเท่าไหร่มันก็จะกินให้หมดเลย มันจะวิ่งเร็วมาก และถ้าคุณได้ยินเสียงอะไรก็ตามที่เสียงแบบคล้ายๆหักกระดูกอะไรแบบเนี้ย วิ่งทันทีโอกาสรอด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มิถุนายนครับทุกคน มันจะใกล้คุณเมื่อฝนตกและมันจะปกป้องคุณ เอ๊ะ เฮ้ย อันนี้ก็ดีดิ <laughs> ประเด็นผม เอ้ย ไม่ไม่ไม่ ผมไม่เกิดเดือนนี้ โอกาสรอดก็คือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันเกิดความคลั่งอย่างเงี้ยเหรอ กรกฎาคมครับเดือนนี้เลย มันไม่ สิ่งสิ่งนี้ไม่รู้ว่า คุณเห็นมันได้ และถ้ามันรู้ตัวว่าคุณเห็นมัน goodbye bye bye จี จี โอกาสรอด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god สิงหาคม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โห เศร้าจัด ยังนะยังไม่ถึงวันเกิดผม กันยายนคุณเป็นเด็กของนาง คุณเป็นเด็กของเธอในชาติที่แล้ว นางจะตามคุณไปทุกที่และทุกเวลาทุกตลอดไป โอกาสรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ไม่ได้แย่ แต่ก็น่ากลัวอยู่มั้ง ตุลาคมครับทุกคน มันจะยุ่งกับเอ่อไฟ ไฟ ไฟ เอ่อ ไฟบ้าน ไฟทุกอย่าง และมันอาจจะแย่มากๆด้วย โอกาสรอด ห้าสิบ ห้าสิบ มันอาจจะมาดีหรือว่าอาจจะแย่ มันอาจจะมาแย่ประมาณนั้น และวันเกิดผมครับ พฤศจิกา โอ้ โอ้ ผมไม่รอดละ <laughs> ผมไม่รอดละ บาย เดือนธันวาครับ เดือนสุดท้าย goodbye โอ้โห จี จี จบละ ผมไม่รอด ผม ผม ผมไม่ชอบคลิปนี้ <laughs> ผมไม่เอาคลิปนี้ละ คลิปต่อไปก็คือเหมือนพายุอะไรสักอย่างหนึ่งไง โอ้ม มันจะเกิดพายุขึ้นเหรอเนี่ย ช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยนะ หรือว่ามันคือช่วงนี้เลยเนี่ย โหพายุเดี๋ยวนะพายุที่เกิดบนอากาศเหรอ หมายความว่าไง มันคือทอร์เนโดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง บอกผมเทมันคืออะไร มันดูเหมือนแบบท่อน้ำไหม <laughs> ผมคิดอะไรอยู่เนี่ย โอ้นั่นไง พายุฝุ่นจริงด้วย จริงนะ มันก็ดูน่ากลัวนะ ถ้ามันมาใกล้ๆเราอย่างเงี้ย แล้วเราถูกหมุน หมุนขึ้นไป เอ้ย คลิปนี้มันเกี่ยวกับผีไม่ใช่เหรอ ทำไมธรรมชาติมีเยอะจัง นี่มันไม่ใช่แม่ของฉัน แม่ได้ออกไปข้างนอกแล้ว บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่โบสถ์ และถ้าเป็นแม่ฉันจริง แม่คงจะมีกุญแจเปิด
¿Qué?
ประตู อย่าบอกนะเป็นคนอื่นเงี้ย
¿Eh?
ฮัลโหล แม่
Sacándome las cejas.
ถ้ามีกุญแจก็เปิดไหม
Sí.
ฮัลโหล โอ้น่ากลัวนะเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คลิปผีน่ากลัวแต่มันก็น่ากลัวผมว่ามันอาจจะเป็น mimic ไม่รู้อะคอมเมนต์บอก มันอาจจะเป็น mimic และ mimic คืออะไรผมว่าไม่รู้ คนผมขอไม่เปิดเสียงนะคลิปนี้ สิ่งสิ่งนี้จะทำให้คุณได้เด็ก โอ้ my god มันสิงร่างอย่างนี้เลยเหรอ ตัว ตัวอะไรเนี่ย น่ากลัวเกิน อะไรอ่ะ ใต้เตียงเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ ดิ้นดิ้นอูดิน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 ดุน ไม่น่าเกี่ยว เฮ้ย หายไปเฉย เฮ้ย ใจเย็นพวก โห บัง บังใจเย็นนะ สิ่งสิ่งนี้ทำให้คุณมีเด็ก มีเด็ก แล้วมันคืออะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรอ่ะ ตัวแรกๆที่มันเข้าไปในท้องของผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ และนี่คืออะไรอีก เด็กคนหนึ่งที่ แม่ของเธอคือ โห นอนเดิน คือโคตรน่ากลัวนะ นอนแล้วเดินเนี่ย ผมขอไม่เปิดเสียงนะ มันหลอนเกินอ่ะ อ้าว นิ่งแล้ว อย่าบอกนะจะหันมาน่ะ โอ้โห นั่นเลย น่ากลัวว่ะ คลิปนี้ คลิปนี้น่ากลัวว่ะ เอ้า ราชาของมหาสมุทร จะเป็นอะไร ราชามหาสมุทรนี่คือ เอ่อ ราชามหา มันจะมีฮีโร่ตัวหนึ่งอ่ะ ที่มันอยู่ในท้องไอ้มหาสมุทร มันคือเรียกอะไรนะ อควาแมน ใช่ มันไม่ใช่ฮีโร่ มันคือเทพนี่หว่า อควาแมน หรือเปล่า ไม่รู้ นี่คือราชาแห่งมหาสมุทรครับ มันอาจจะเป็นมังกร เฮ้ย แคปชั่นบอกว่าลีเวียธาน ลีเวียธานนี่ตัวคล้ายๆแบบงูหรือมังกรนะ ไหนโผล่ตัวไหม เฮ้ยผมดูหน่อย โอ้ นี่ไงโผล่มาละ ลีเวียธาน โอ้ my god ตัวใหญ่จัด โอ้ my god ซี จี นี่ไง มองตากล้องก่อนเลย เอ้ย คนดูเยอะใช่ไหม ขอติดกล้องหน่อย โอ้ ลิ้นคือเหมือนงูเลยนะ ลิเวียธานก็คือ งูร่างอีโว <laughs> ผมพูดอะไรเนี่ย อ๋อไม่นะเรือ ผมว่าเรือโดนแบบจมแน่เลย นี่คือการโจมตี เรือ อือหือ จมไปเลย จบแล้วเรือ ถูกดึงลงไปแล้ว และเหยื่อรายต่อไปก็คือตากล้องนี่แหละผมว่านะ ฮัลโหลมาตาอะเออ โอ้โห หลุมมันค่อยๆใหญ่ขึ้น ค่อยๆใหญ่ขึ้น จม บอกเลยจม โอ้ไม่นะ บ๊ายบาย ถึงแม้มันจะเป็นแบบ ซี จี หรือว่า Engine เกมอะไรก็ตามมันน่ากลัวอยู่นะเนี่ย โอ้พระเจ้า โอ้ดีนะคลิปจบทัน โอ้ดีดีดี แสดงว่าคนที่เป็นตากล้องรอดใช่ไหม <laughs> บอกผมที ที่ผมคิดถูก โอ้ my god ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย โอ้พระเจ้า พระเจ้าเอ๋ย ผมขอกด อืมคำข้าวนะ เกิดอะไรขึ้นอะ อะไรอะ โอ้โห หลอนเกิน ไม่เอา ไม่เอา พอพอ ผมไม่ดูนะ คลิปเมื่อกี้ ใครอยากดูย้อนแบบ ย้อนกลับไปเรื่อยๆแล้วกัน ผมไม่เอาอะ หลอนเกิน ผมไปเปิดไฟดีกว่า ไม่ไหว นั่นแหละครับทุกคนถ้าคลิปไหนผมแบบอ๋อเห็นแล้วมันหลอนเกินผมขอเปิดไฟหน่อยแล้วมันมันช่วยได้เยอะอะปิดไฟมันมืดไปน่ากลัวและคลิปต่อไปก็คือ โอ้ my god ตัวอะไรยาวๆเมื่อกี้ทุกคนดูทันไหม โอ้ my god ตัวยาวเหลือเกิน พี่พี่อย่าไปทักนะ อยู่ที่บ้านนั่นแหละถูกละอยู่ในห้องไปอยู่ในห้องไป โอ้ my god โอ้พระเจ้ามีเสียงด้วย เสียงด้วย อ้าวหายไปแล้ว อ้าว ซิปไก่แล้วไง ซิปไก่แล้วไง อุ้ยขนลุกผมขนลุกจริง ทำไมขนลุกอะไรแบบนี้วะเนี่ย ทำอาหารให้เหรอ โอ้ my god เวนอม โอ้พระเจ้าโอ้ my god โอ้ โอ้อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ผมดูอะไรไปเนี่ย โอเคครับอันนี้คืออะไร อิว มันขยับได้ด้วยทำไมเห็นแบบนี้แล้วรู้สึก <laughs> รู้สึกเหมือนเวนอมทุกครั้งเลยนะเวนอมในชีวิตจริงเวนอม symbiote โอ้ยอะไรครับเนี่ยแคปชั่นบอกว่าเวนอมในชีวิตจริงเวนอม symbiote symbiote ที่ถูกเจอที่ญี่ปุ่นแต่แต่มันเกี่ยวอะไรกับ กิ้งก่าเต้นเนี่ย เออ <laughs> กลายเป็นคลิปตลกเฉย
Fast.
Ghost ผ
I'm here at my girlfriend's house by myself.
ี วิ่งลงไป ชั้นล่างกันนะ
She always says it's haunted because it sounds like somebody is walking around upstairs. I've never heard it
คือเหมือนพี่ ชายคนนี้บอกว่าเหมือนได้ยินเสียงอะไรที่วิ่งขึ้นไป
until now. I
หรือวิ่งลงมานะ
don't, I always said it's not haunted because the house is a little old. But it legit sounds like there's somebody upstairs.
อ๋อมันมี เสียง ทุกคนได้ยินไหมเมื่อกี้อะเสียงเหมือนมีคนเดินอ่ะ
I will swing on a ghost, or if it's a person, I don't care.
อย่าไปสนใจเลยซัดมันเลย มันคือผีหรือมันคือโจร พี่เอามันเลย
Who's up there?
โอ้มันเปิดประตูได้ด้วย jump scare ปะเนี่ย
They're like at the top of the stairs.
jump scare ปะเนี่ย
Come down these stairs and I will swing on you, I promise.
คือพี่ชายก็โหดเกินพี่ชายบอกว่า เดี๋ยวตบแม่งเลยถ้ามันมาเนี่ย
My front camera.
โอเคไม่มี jump scare โอเค โอเคโอเคคลิปใกล้จบแล้วครับทุกคนอันนี้คือคลิปที่สามแล้วเหลืออีกสามคลิปอันนี้คือหนึ่งในสามอันนั้นน่าจะโหดน่าดูคลิปต่อไปนี้ เฮ้ยมีคนเคาะประตูทำไมพี่แกถึงไม่ตื่น อะไรอะตรงนี้อะไรอะ จับหน้าคนได้เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้เฮ้ยตื่น
Up, baby, wake up!
พวก
What the fuck?
ตื่น ตื่นเร็วมันมี อะไรมา
What the fuck, baby? Wake up, wake up, wake up. Something just something open the door.
โอ้โหพี่ซ้าย พี่ผู้หญิงเรียกทำไมยังไม่ตื่นน่ะ
Why aren't you waking up?
พี่ผู้หญิงเรียกทำไมไม่ตื่น ทำไม ไม่ตื่น หลับหลับลึกเหรอ
Wake up! Wake up!
ตื่น มันจะมีอะไรมา
Uh, baby.
จริงๆมันคือเสียงเคาะนะเสียงอันแรกอะ
Up! Wake up!
ตื่น
What the fuck?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมไม่ตื่นนะ
Baby! Wake up!
เสียงดังขนาดนั้น
Why the fuck are you awake? Are you okay? What the fuck?
โอเคไหมเนี่ยโอ้โห ผมเจอผมก็กลัว ถ้าผมหันซ้ายบ่อยๆแบบหันซ้ายแบบเนี้ยคือผมมองอีกจอนะมองหน้าผมที่เป็นกล้องเนี่ย คือผม <laughs> มองดูว่าข้างหลังผมมีอะไร <laughs> งั้นก็อย่างงแล้วกันถ้าผมหันซ้ายบ่อยๆนะครับผมก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย
This footage was found from a missing person's cell phone.
วิดีโอสุดท้ายของ คนคนนี้หายไป อันนี้คือคนที่หายไป อันนี้คือวิดีโอสุดท้ายของเขา ไม่วิ่งอ่ะ เป็นผมผมวิ่งนะเนี่ย เจอแบบนี้ผม อ๋อ มันคือบ้านอ่ะ โอ้โห แรงอย่างเยอะเลยอ่ะ โอเค คลิปสุดท้ายแล้วทุกคน คลิปสุดท้ายแล้ว พระเจ้า
What? What's wrong with you?
What มันเป็นบ้าอะไร มันทำสิ่งนั้นใส่ฉัน ทำอะไรอ่ะ มันเอา ลูกสาวฉันไปพาร์เกอร์ ขอร้อง ให้ฉันเข้าไปพาร์เกอร์ พาร์เกอร์ อืมอืม อืม แมวเอ้ย พาร์เกอร์คือใคร โอเค คลิปนี้หลอนอยู่เหมือนกัน แต่ก็ เราก็ผ่านมาได้ดูจนถึงตอนสุดท้าย ใครคิดว่าคลิปไหนหลอนที่สุด ผมว่าน่าจะเป็นไอ ไอไอไอคลิปก่อนที่ผมจะเปิดไฟอ่ะ ไอคลิปนั่นแหละ ฮ่า น่ากลัวว่ะ ใครคิดว่าคลิปไหนน่ากลัว อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วย คลิปไหนน่ากลัวสุดสำหรับผู้คน บอกผมมาด้วย ผมจะไปอ่านดูนะ บาย